All alone. Why do I need friends when I've got plenty of enemies? I have a way of finding out their sins and secrets, bringing them to their knees. The world owes me a debt, and now I've come to collect. So don't get in my way. I came up from nothing. The streets were my playground. I belonged to the city and was raised on the stakes I claimed. So I let the rumors turn me into a legend. 'Cause I'm only human, but a good myth is hard to kill.
Good evening, everyone. My name is ZeUs. Welcome to my channel. แล้วผมกับผมนายซีอุสยูเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทางสตรีม หรือว่าจะใช้ลิงก์ใต้ล่างนี้ในการสมัครเกม แล้วก็ดาวน์โหลดเกมนี้ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงอย่างมากทุกท่านนะผมนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่พวกคุณนะครับผมก็ผมเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าที่หายไปเนี่ยนะครับผมก็ต้องเตรียมตัวในโลกจริงเนาะแล้วก็ผมเนี่ยนะครับก็ปั่นเรื่องของ modification ด้วย ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ไม่กี่อาทิตย์นะครับผมที่ผมจะได้นั่งทำ YouTube แล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับมีอยู่ตัวนึงเนี่ยนะครับผมได้ทำการรีบปั่นมันมาเพราะว่าใครอยากรู้จริงๆเลยว่ามันดีแค่ไหนอะไรยังไงนะครับผมสิ่งนั้นนะครับมันอยู่ทางฝั่งของอังกฤษแล้วก็อยู่เรียกว่าตอนนี้มันอยู่ในแถวพวก top rank ด้วยนะครับผม มันอยู่ในตระกูลของ Challenger 2 นะครับรถถังคันนั้นครับมีนามว่า Black Knight นั่นเองนะครับผมนะครับราตรีทมิฬนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในตระกูลของ Challenger 2 นะครับผมแต่ทีเนี้ยมันมีความพิเศษพิโสกว่ารุ่นดั้งเดิมของมันยังไงนะครับผมโอเคอันนี้ทุกท่านนะครับผมเอามาเปรียบเทียบกันก่อนแล้วกันนะครับอันนี้นี่คือตัวดั้งเดิมของมันนี่คือตัวแม่พิมพ์ของมันเลยนะครับแล้วก็นี่คือตัวของ Black Knight นะครับผมมองโดยเผินๆแล้วนะครับผมมันแทบบอกว่ามันไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่เลยแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างเนี่ยนะครับผมมันคือแบบว่าเล็กๆน้อยๆแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของ gadget ที่อยู่ข้างในมากกว่านะเป็นพวกอุปกรณ์พิเศษที่อยู่ข้างในนะครับผมหรือว่าอยู่ข้างนอกนะครับผม Black Knight ครับได้ทำการมันเป็นเขาเรียกว่ารถถังนะครับผมที่อยู่ในโครงการนะครับของบริษัทที่ชื่อว่า BAE System นะครับผม รถถังคันนี้เนี่ยนะครับผมก็เกิดขึ้นมาครับผมอยู่ช่วงประมาณปี 2018 จนถึง 2019 นะครับ โดยรถถังคันนี้ครับเป็นหนึ่งในรถถังที่อยู่ในโครงการนะครับของบริษัท BAE นะครับเพื่อจัดตั้งบริษัทRheinmetall Base System นะครับ BAE System นั่นแหละนะครับผมก็ได้ทำการเสริมเติมแต่งนะครับ Challenger 2 นะครับผมแล้วก็ถอดอะไรบางอย่างออกที่มันอาจจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีอย่างอื่นมาทดแทน แล้วก็มีthermal แบบสมัยใหม่นะครับ แล้วก็ป้อม Commander นะครับผมที่เป็นกล้อง Commander Sight นะครับ ก็เป็นแบบของสมัยใหม่ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมทำการติดตั้งนะครับผม Iron Fist Hard Kill หรือระบบป้องกันจรวดหรือพวกไอ้พวกนี้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ Iron Fist อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็บวกกับมี Laser Warning System นะครับผมไว้คอยแจ้งเตือนว่า มีใครบางคนกำลังเล็งคุณด้วย การวัดระยะห่างโดยการใช้เลเซอร์อยู่นะจ๊ะอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทำการใช้ติดตั้ง thermal นะครับผมทั้งกล้องในส่วนของ ป้อมปืน แล้วก็กล้องของ Commander นะครับจะใช้เป็น thermal แบบ Gen 3 ซึ่งเป็น Gen สมัยใหม่นะครับผมในทั้งชีวิตจริง แล้วก็ในโลก ในเกม War Thunder เองนะครับผมก็จัดได้ว่าเป็น Gen 3 นั่นเองนะครับผม ส่วนเรื่องของความสามารถของมันเนี่ยนะครับผมนอกเหนือจาก Laser Warning System แล้วก็มี Hard Kill ไว้คอยป้องกันชีวิตคุณ เวลาพวกคุณมีจรวดยิงมาหาคุณนะครับผมมันก็สามารถที่จะทำการช่วยชีวิตคุณได้นะครับแค่นั้นที่เหลือก็จะเหมือนอารมณ์กับ Challenger 2 ปกติเลยนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าใน Challenger 2 ทั่วๆไปเนี่ยครับผมอย่างน้อยมันก็จะมีพวกอุปกรณ์พวก ERA หรือ NERA นะครับพวกนี้ก็จะคอยช่วยป้องกันในส่วนด้านข้างนะครับผมหรือว่าด้านหน้าด้วยซ้ำไป แต่ว่าสำหรับ Black Knight นะครับผมไอสองอย่างนั้นนะครับผมมันถือได้ว่ามันเกะกะมากๆนะครับผมเพราะว่ามันมี hardkill คอยช่วยชีวิตคุณอยู่แล้วนะครับผมถ้าโดนพวก ไอ้พวกนั้นยิงเข้ามาอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็เลยทำการถอดออกไปเท่ากับว่าตอนนี้นะครับทั้งตัวพวกคุณนะครับผมมีเพียงแค่เกราะ composite ที่อยู่เป็นดั้งเดิมของมันปกติเลย ส่วนที่เหลือนะครับด้านทางด้านข้างนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นแผ่นเหล็กดั้งเดิมของมัน ซึ่งไม่มีอะไรป้องกันอะไรมากมาย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบมันไม่ค่อยช่วยอะไรชีวิตคุณแน่นอน แต่ทีนี้นะครับคุณก็ทดแทนด้วยการใช้ hardkill นะครับผม hardkill นะครับอย่างผมบอกไปว่าไอ้ตัวนี้มันคือระบบป้องกัน เวลาพวก ระบบป้องกันจรวดนะครับที่หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็น projectile นะครับผมยิงมาหาคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็น rocket เป็นแบบจรวดที่ไม่นำวิถีหรือนำวิถีก็ตามแต่นะครับ มันก็สามารถที่จะป้องกันชีวิตผู้คุณได้ ถ้าอยู่ในรัศมีการทำงานของมันนะครับผม แต่ไม่ต้องกลัวสำหรับ Black Knight นะครับผม Iron Fist หรือ Hard Kill ของเราเนี่ยนะครับผมมันมีรัศมีนะครับของมันเนี่ยนะครับถือเรียกว่าขอย้ำจริงนะครับว่ามันเป็นหนึ่งในใต้หล้าจริงๆนะครับสำหรับป้องกันระบบป้องกันอันนี้นะครับผมด้วยรัศมีของมันเนี่ยนะครับผมทั้ง horizontal ก็คืออยู่ประมาณ 95 องศาก็คือประมาณครึ่งตัวเรา ซ้ายขวาก็แบ่งกันคือคนละครึ่งซ้ายขวาประมาณนี้ แล้วก็มุมองศาด้านบนนะครับ 55 องศาเลย เท่ากับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยครับมันมีความสามารถในการป้องกันกับไอ้พวกที่มันยิงมาจากพวกหอได้ หรืออะไรก็ตามแต่ที่มัน มาจากเครื่องบินก็ได้เหมือนกัน ถ้าอยู่ในรัศมีของมัน แต่ว่าโชคร้ายนิดนึงไอ้ระบบป้องกัน Iron Fist เนี่ยนะครับผมมันไม่ได้ป้องกันพวกระเบิดนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนถ้าระเบิดมันทิ่มหัวมาหาคุณเนี่ยนะครับผม Iron Fist ก็ไม่ทำงานนะจ๊ะบอกไว้ก่อน ดังนั้นนะครับผมมันเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะ react time นะครับผมก็คือประมาณ 300 เมตรต่อวินาที แล้วก็ซ้ายขวาของเราก็จะมีอยู่ประมาณ2ลูกเท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นก็คือว่าคุณมี4ลูกเอาไว้ง่ายนะครับผม4ครั้ง4ลูกนะครับแต่ถ้าอะไรที่มันมากกว่านั้น ถ้าพวกคุณเจอกับพวกที่มันยิง missile รัวๆเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็บอกตรงว่าก็โอกาสรอดก็ยากอยู่เหมือนกัน ถ้าพวกคุณเจอไอ้ที่บอกว่ามันหนักๆจริงๆใหญ่พวกคา50ที่มันยิงรัวๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ทีเนี้ยอย่างน้อยพวกคุณก็รู้ตัวใช่ไหมถ้าพวกคุณโดนเล็งอยู่ เพราะว่าคุณมี Laser Warning System ไว้คอยแจ้งเตือนพวกคุณอยู่นั่นเอง แล้วในปัจจุบันนี้patch อัปเดตในคราวนี้นะครับผมระบบ Laser Warning System ถือว่าดูง่ายขึ้นมาก ในสมัยก่อนมันจะต้องดูจากด้านซ้ายล่างเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้มันสามารถขึ้นอยู่ตรงหน้าจอพวกคุณ แล้วก็บอกทิศทางว่าคุณโดนเล็งจากทิศทางไหนอยู่ได้นะครับ อาจจะต้องจำเป็นที่ต้องในการปรับตัวนิดนึง แต่ว่าผมเชื่อว่ามันดีกว่าปกติแน่นอนนะครับผม แล้วเนื่องด้วยที่แบบว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันมีอัปเดต patch เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ราคาค่าซ่อมครับอยู่เพียงแค่ 6,694 silver เอง จากเมื่อก่อนอยู่ประมาณ 9,000 silver เลยนะ ค่าซ่อมของมันอะ ถือว่าเจ๋งมากๆเรื่องนี้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลพวงจากการอัปเดตในเรื่องของ Economy นะครับนั่นคือการลดราคาเรื่องของค่าซ่อมนะครับผมแล้วก็เรื่องของการเพิ่มโบนัสนะครับให้กับเราผู้เล่นที่ไม่จำเป็นที่ต้องมีพรีเมียมก็ได้นะครับผมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะเชียเรื่องของลายนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่คือสีมันจะไม่เชิงว่าเป็นสี standard นะครับผมแต่ว่าเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของมันนั่นคือสี black camouflage นะครับเริ่มแรกพวกคุณจะเป็นสีนี้นะครับแบบนี้เลย ทื่อๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่คือ Red Desert นะครับปกตินะของทางฝั่งอังกฤษ Red Bicolor Red Bicolor Desert อันนี้ Winter นะครับแล้วก็Uni Winter นะครับผม Winter Camouflage อันนี้แล้วก็สุดท้ายคือ Black Camouflage ที่เป็น skin เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของมันนะครับตามชื่อมันนะครับ Black Night โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันในเกมดูว่าจะลงประมาณไหนนะสำหรับใน gameplay นี้นะครับก็ตัวนี้นะครับผมบอกตรงว่าหลังจากที่ลดราคามาเนี่ยนะครับผมมันก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของผมเนี่ยได้มากขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ โอ้โหด่าน <laughs> โอเคครับผมทุกท่านเราก็เอาลงประมาณนี้ไปนะครับผม ก็ไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมายก็แล้วแต่ถนัดผู้คุณถ้าคุณชอบไปทางซีก็แล้วแต่ เสียงดังนิดนึงนะครับผม ก็นี่คือ Black Knight นะครับผม Black Knight ของเรานะครับผมก็รวมๆแล้วมันก็คือ Challenger 2 ปกติอะไรครับผม แต่ว่าติด Hard Kill ขึ้นมา แล้วก็กล้องของเราจะประมาณนี้ แล้วก็จะเป็น Thermal แบบ Gen 2 เอ้ย Gen 3 นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมความคมชัดค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆ แล้วก็ Commander Sight ก็จะเป็นแบบ Thermal Gen 3 ด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็มี Aim Mode ให้ใช้ด้วยนะครับผม สั่งการยิงได้นะครับ ปกติเลย มี skill Artillery นะครับผมไว้คอยเรียกแล้วก็ยิงลงมาได้นะครับแล้วแต่สถานการณ์ว่าใช้หลักการยังไง แล้วก็มี Laser Range Finder แล้วก็ Laser Warning System อยู่ตัวเดียวกันนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาสังเกตทางด้านซ้ายล่างนะครับผมก็จะมีคำว่าเนี่ยนะครับที่มันเป็นเลข 2 นั่นคือจำนวนครั้งของ hardkill ที่มันจะทำงานได้นะครับผม ก็เท่ากับว่าเรามี 2 ซ้ายขวาก็คือมี 4 ลูกนะครับ แล้วก็ส่วนสีเขียวก็คือวงรัศมีการทำงานของ hardkill อันนี้ถ้าใครเคยมี T80 UM นะครับผมก็น่าจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันนะครับ แต่เพียงแค่ว่าของ UM เนี่ยมันจะครอบคลุมเพียงแค่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับผม แต่ว่าของอันนี้คือจะรอบด้านเลย ตัวอยู่ข้างในนั้นนะ rate สูงนะครับจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ว่ายิงตรงไหนอะไรยังไง แต่ถ้าคุณไม่รู้จริงๆนะครับ ยิงตัดปืนไปก่อนได้เลยนะครับผม ตัด gunner ตัดปืนอย่างเดียวนะครับผม gunner loader commander ตัดไปไม่มีความหมายสำหรับใน rate สูงนะครับผม ถ้า rate ต่ำพวก gunner loader มันยังพอมีความหมายนะ แต่ว่าสำหรับ rate ต่ำนี่ถือว่าไม่นะครับผม อันนี้ก็เป็น trick นิดหน่อย ถ้าไม่รู้ว่ายิงตรงไหนยิงปืนไว้ก่อนนะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอทางฝั่งของพี่จีนน่ะ นั่นคือตัวดีเลย ตัดปืนไปก่อนครับผม ไม่ต้องถามอะไร เดี๋ยวเราค่อยทยอยยิงทีหลังก็ได้ เสียงด้านข้างเรา เออนั่นไง อุ๊ยเชี่ยปืนพัง เนี่ยอารมณ์ประมาณนี้เลยครับผมยิงตัดปืน ก็คือแบบว่าเนี่ยเล่นเป็นนะครับผม ถ้าไม่รู้ว่ายิงตรงไหนแต่จริงๆมันยิงข้างๆแล้วก็ผมก็จบแล้วก็ตายแล้วล่ะ เมื่อกี้ผมสับสนกับเสียงเพื่อนมากเลย อันนี้หลายคนน่าจะรู้ว่าผมว่าน่าจะว่าหลายคนมีความรู้พื้นฐานอะไรพวกนี้มากมายนักนะแต่ผมอธิบายง่ายๆแล้วกันนะครับผมคือที่ผมว่าไอ้ hardkill ที่ผมอธิบายแต่ต้นมันมีอีกคำนึงเขาเรียกว่า soft kill soft kill ก็คือ IRCM นะครับผมมันก็คือเป็น infrared counter measure ไอเนี้ยมันจะคอยรบกวนสัญญาณเวลา ไอ พวกที่มันใช้สัญญาณวิทยุในการบังคับ missile เข้ามาอะไรประมาณเนี้ย มันจะคอยก่อกวนตรงจุดนั้นมันจะได้ผลดีเฉพาะในส่วนตรงจุดนั้นนะครับผม แต่ว่า hardkill มันไม่ใช่แบบนั้นมันก็คืออะไรก็ตามแต่ที่มัน projectile ยกเว้นหัวระเบิดยกเว้นไอ้ลูกระเบิดกับกระสุนปืนเนี่ยนะครับผม มันก็จะทำงานสกัดกั้นไม่ให้มาโดนเรา อะไรประมาณนี้นะครับผม <coughs> soft kill ก็นึกออกก็คือเจ้า T90A นะครับผมอันนั้นคือที่อุปกรณ์ที่มันติดตั้งอ่ะมันเรียกว่า soft kill พอขึ้น จริงๆ Black Knight อ่ะพวกคุณเอามาเป็น wave 2ก็ได้นะเพราะว่ามันจะคอยพวกกั้นไอ้พวกที่มันเป็น missile ของพวกฮอหรือพวกเครื่องบินได้ ซ้าย เงียบละ อ๋อผมลืมบอกเรื่องนึง hardkill สามารถเติมใหม่ได้นะครับผมแต่ว่าค่อนข้างใช้เวลานานมากๆ ประมาณ1นาทีกว่าๆเลยมั้งในการเติมต่อลูกหนึ่งอ่ะไม่ใช่ refill ครบหมดนะ1นาทีอ่ะคือต่อลูกหนึ่ง ก็ถ้าเป็น2ลูกก็ประมาณ2นาทีเลยอ่ะ ประมาณนั้นครับผมมันไม่ใช่แบบมันไม่ใจร้ายขนาดนั้นที่แบบว่าหมดแล้วหมดเลยนะอันนี้มันยัง มีโอกาสให้เราเติมได้อยู่นะครับผมดังนั้นไม่ต้องกลัว โอ้โห2ลำเลยเหรอ สู้จ้า ศัตรูก็ยังเหลืออีกเยอะเนาะ TS Challenger 2 ทั่วๆไปจะมีอีล่ากับเนล่าคอยป้องกันชีวิต ถ้าเจอ missile เข้ามา แต่เรามี hardkill เซอร์ warning หรือว่ามันรู้ว่าเราเป็น Black Knight มันเลยไม่ยิงกันเลย แต่ทีนั้นก็ <laughs> เราว่า make sure ดีกว่า Laser Warning นะครับ จะเห็นได้ว่ามันมองบอกตำแหน่งว่าโดนเล็งจากทิศทางไหน ซึ่งแน่นอนว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวเดียวกัน ข้อดีก็คือเราจะรู้ว่าเราโดนยิงตรงไหน ส่วนข้อเสียก็คือ มันรวมถึงหมายถึงของเพื่อนด้วยเหมือนกันนะครับผม ถ้าเพื่อนเราบอกว่าจู่ๆมันเล่นเล็งเล่นกับเรา มันก็ปรากฏเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องแยกให้ออกว่าอะไรเป็นของเพื่อนอะไรเป็นของศัตรูนะครับเพียงแค่นั้นแหละ เนี่ยประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ามีคนเล็งมา จากทิศทางนู้น เราแค่ป้องกัน มีคนเล็งมาแบบนี้มาแล้วก็ลบไปทางนี้อ่ะจบ เนี่ยมันบอกเป็นทิศทางอย่างนี้ให้ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะแพทนี้ มันสังเกตง่ายครับผม โอเคพลาด เหนือหัวแน่เลยวะน่าอยู่เหนือหัว เนี่ยเรียบร้อย ประมาณนี้ครับผมนี่คือสิ่งที่เรียกว่าhardkill iron fist แต่ไม่ใช่รวมถึงไอ้นี่นะ <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหมันเอาทุกอย่างเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Black Knight นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันโดยรวมแล้วมันก็คือ Challenger 2 ถ้าคุณมา research ถึง Black Knight เมื่อไหร่คุณก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่อๆแต่อย่างน้อยตอนนี้พวกคุณก็จะมี Hard Kill ไว้คอยป้องกันชีวิตพวกคุณได้นั่นเองนะครับผม ก็ดีกว่าเป็น Soft Kill นะครับผมผมบอกไว้ก่อนนะว่า Soft Kill อ่ะก็มันอาจจะแบบช่วยคุณได้ระดับประมาณหนึ่งถ้าคุณเจอกับพวก missile ที่มันใช้ คลื่นวิทยุหรืออะไรก็ตามแต่หรือเรดาร์อะไรพวกนี้นะครับในการบังคับ missile แต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นเงี้ยอย่างพวก TOW หรือว่าที่มันมีระบบป้องกัน ECCM อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็นั่นคือมันช่วยอะไรไม่ได้เลยดังนั้นอ่ะไอสิ่งเนี้ย hardkill มันคือสิ่งที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดในการป้องกันพวก missile นะครับหรือว่า rocket อะไรพวกนี้แต่ว่าข้อเสียมันก็คือ มันไม่สามารถที่จะรับได้ทุกลูกหมายความว่าถ้ามันมีข้อจำกัดของมันถ้าอย่างเนี้ยมันมีอย่างข้างละ2ลูกซ้ายขวาเข้าเท่ากับว่าเรารับได้เพียงแค่4ลูกเท่านั้นนะครับผมถ้ามันเกินมากกว่านั้นก็คือเราก็จะไม่มีอะไรป้องกันแล้วเท่านั้นเองนะครับผม ก็ Black Knight นะครับผมอยู่ใน rank 7นะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ต่อมาจากเจ้า Challenger 2 TES นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวที่ต่อไปยังเจ้า Challenger 2E นั่นคือตัวนี้นะครับผมที่มันเหมือนกับ Challenger 2 ปกตินะครับผมแต่ว่ามีดีในเรื่องของ เครื่องยนต์นะครับผม ก็มันคือรุ่นส่งออกเอาไว้ง่ายนะครับเป็นรุ่นส่งออกของ Challenger นะของเขานะครับผม งั้นก็ขออนุญาตฝาก Black Knight ไว้เพียงประมาณนี้นะครับผมงั้นก็เจอกันใน ข่าวหน้าๆละกันนะครับผม ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับแล้วก็ขอให้ท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ งั้นก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ